ไอ้รอยเท้าสีม่วงๆอันนี้เนี่ยที่มันเป็นเลขศูนย์นะเออถ้าเกิดทุกคนรู้นะว่ามันคืออะไรนะผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยผมแอคท่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมผมสาม สอง หนึ่งกดแชะไปหนึ่งทีแล้วก็กดนี่เลยทุกคนลงทะเบียนหลักนะครับผมกดตกลงไปอ่าแค่นี้ทุกคนภาพนี้เนี่ยผมก็จะเออเซตเป็นภาพนี้เห็นไหมไหมไอ้ตัวนี้มันก็มาใหม่เห็นไหมตั๊กแตนมันรู้สึกเหมือนเป็นสีแบบ สีนี่เลยสีฤดูใบไม้ร่วงเลย สีฤดูใบไม้ร่วงเลยอ่านี่ปึ๊บอ่ามันบอกเหมือนกันด้วยดูดิเห็นปะนี่เราสามารถมาหาความรู้มาศึกษาความรู้ได้เลยนะทุกคนโอ้ยระหว่างทางก็จะเจอใบไม้ลอยเห็นไหม นี่นี่พึ่งพึ่งอย่ามาต่อยกูนะพึ่งพึ่งอย่ามาต่อยกูนะพึ่ง หวัดดีฉันคือกระรอกเจ้ากระรอกเอง คุณเห็นใบต้นเมเปิลที่กลายเป็นสีแดงเหลืองๆหรือเปล่า ถ้าสะสมใบต้นเมเปิลจะสามารถนำมาสุ่มได้นะ ถ้าอยากสุ่มสินค้าฤดูใบไม้ร่วงเมื่อไหร่ก็มาหาฉันได้เลยตอนนี้เลยก็ได้เอาเลยผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟแนวในเกม Play Together เมื่อกี้เรารู้สึกว่าเจ้ากระรอกนะจะมาทักทายผมนะผมเนื่องจากว่ามีอัปเดตนะวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าของเกม Play Together ได้อัปเดตแพทที่ หนึ่งจุดสี่แปด เข้ามาผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมมาดูอย่างแรกเลยนะผมเพิ่มกิจกรรมฤดูใบไม้ร่วงบนเกาะไกอานะผมเป็นอัปเดตนะทิวทัศน์ใหม่บนเกาะไกอานะผมเป็นแนวฤดูใบไม้ร่วงนะแล้วก็มี quest ที่สามารถทำกับ เอ็น พี ซี ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาได้ด้วยนะผมชื่อว่าเจ้ากระรอกและเจ้าลูกโอ๊กในเมืองพาซ่านะเดี๋ยวอันนี้เราจะพาไปดูกันด้วยนะครับผมจะสามารถรับใบต้นเมเปิลได้เป็นรางวัลอ่าและเห็นว่าไอเทมใบต้นเมเปิลนั้นจะลอยละลิ้วบนเกาะไกอาได้ด้วยเช่นกันผมให้เราลองใช้ไม้จับแมลงจับมันดูนะจับเออใบต้นเมเปิลนะครับผมแล้วก็สามารถนำใบต้นเมเปิลนะไปแลกเปลี่ยนกล่องสุ่มนะเพื่อรับของรางวัลผ่านทาง เอ็น พี ซี นั่นเองผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันทีเดียวนะสำหรับ เอ็น พี ซี สองตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะผมพร้อมมากิจกรรมนั่นเองถัดมานะผมเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์มีเดียอาร์ตนะผมในเมือง downtown นะเหมือนว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับผมเปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะสำหรับในเมือง downtown นะครับผมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะผมเพื่อรับฟังคำอธิบายผลงานต่างๆจากผู้อธิบายในพิพิธภัณฑ์อ่าเดี๋ยวเราพาไปแวะเวียนกันด้วยนะสำหรับใน Media Art Museum ตัวนี้ในเมือง downtown นะครับผมถัดมานะผมแม่เพิ่มแมลงใหม่นะผมเอ่อต้อนรับฤดูใบไม้ร่วงอ่า เพิ่มมาทั้งหมด สามสิบแปด ชนิด อู้ อย่างเช่นด้วง ตาแดงกิ่งไม้แมลงปอ แล้วก็บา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 นั่นก็จะสายจับแมลง น่าจะชอบนะ สามสิบแปด ชนิดเลยที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตครั้งนี้นะ ถัดมาผมปรับปรุงหน้าโปรไฟล์นะ ทีมงานนะผมได้ขยาย เออ ได้อัปเดตนั่นแหละ ได้อัปเดตให้จำนวนเพื่อนสูงสุดนะ สองร้อย คน คือถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเป็นสูงสุดได้แค่ หนึ่งร้อย คน ตอนนี้เป็นสูงสุดได้ สองร้อย คนแล้วนะครับ แล้วก็ปรับปรุงหน้า ยู ไอ โปรไฟล์ด้วยนะ เราจะสามารถนะผมโพสต์ภาพที่บ้านเรานะมาไว้ที่หน้าโปรไฟล์ได้แล้วนะผมแบบภาพนี้เลยอ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะผมเป็นภาพที่บ้านของเรานะ สามารถนำมาโชว์ในเออโปรไฟล์ของเราได้แล้วนะเวลาคนอื่นกดมาก็จะเห็นเออ ภาพแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ที่ว่าเราอยากจะโชว์ภาพมุมไหนของบ้านนะ เราสามารถเลือกไปถ่ายได้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวปรับปรุงหน้า ยู ไอ Home Party นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันตรงนี้ แล้วก็เหมือนว่าจะเพิ่มจำนวนแขกสะสมเข้ามาด้วย อ่ะ เพิ่มระบบเยอะแยะมากมายเลย คืออัปเดตครั้งเนี้ยนะ แล้วก็ได้เพิ่มแท็บบ้านยอดนิยมเข้ามาด้วยนะครับผม จะได้แบบว่าเข้าไปดูได้ง่ายๆไง แบบว่าบ้านไหนเอ่ยยอดนิยมอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะ คืออัปเดตเอ่อ ยู ไอ ประมาณนี้นะครับผม ถัดมานะเป็นไอเทมใหม่นะผม เป็นไอเทมโปรโมท home party นะ ซึ่งจะช่วยให้เรานะผมโปรโมท home party บ้านเราได้นะ โดยทำการส่งคำเชิญไปหาเพื่อนๆผมเพื่อให้เพื่อนๆที่เห็นคำเชิญนะ มาที่บ้านของเรานะผมเป็นไอเทมที่เออทรงเหมือนอารมณ์เหมือนการ์ดเชิญบัตรเชิญอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูทั้งหมดแหละนะบอกเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งหมดกันอยู่แล้วนะ อันอื่นๆนะอื่นๆนะผมเป็นเพิ่มปริมาณสูงสุดของปลาและแมลงที่สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าได้เป็น สามร้อย อันนะผม สามร้อย ตัวนะ จำกัดนะครับผม แล้วก็บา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 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงนี้กันก่อนนะ คือเมื่อกี้ปลากับแมลงนะผมตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันจะเขียนว่าสูงสุดที่ สามร้อย ตัวนะ ยังของผมเกิน ของผมเกินเว้ยเฮ้ย เออเว้ย ถ้าผมผมเกิน มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ นั่นดิครับผมเกินไปโคตรเยอะเลยอะ ต้องลองดูแล้วแหละ ไม่สามารถจับปลาได้ เนื่องจากกระเป๋าเต็มแล้วกรุณาเคลียร์กระเป๋าด้วยการขายปลา อ่า โอเค ขึ้นอย่างนี้เลย โอเค ตามนั้นผมก็สูงสุดที่ สามร้อย นะ ก็อย่าดองให้ผมไปขายกันเถอะนะครับผม ถัดมานะจะพาดูนี่เลยบรรยากาศรอบๆผมฤดูใบไม้ร่วง อ่า สีส้มๆแบบนี้เลยนะครับผม บริเวณเมืองพาซ่านะ ก็ตกแต่งเป็นธีมฤดูใบไม้ร่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เชิญเดินดูกันได้เลยนะผมใบไม้ร่วงเต็มพื้นเลยอ่ะ เออเฮ้ย ธีมใหม่ใช่ไรก็เดิมนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเจอใบเมเปิลลอยเนี่ยใบเมเปิลลอยเห็นไหม คืออะไรไม่รู้นะ เราจะคว้าไว้ก่อนนะผม เขาบอกว่าสามารถใช้ไม้จับแมลงจับได้นะ ใบเมเปิลลอยวิ่งวิ่งวิ่งเห็นไหมทุกคน วิ่ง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 ตรงเนี้ย อ่า ผมจะขอคว้าเอาไว้ ก่อน ไม่โดน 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 ตลกแหละ เออ โดนเว้ย ใบเมเปิลนะผมต้นใบเมเปิลนะ เปิด อ่า ได้มานะครับผม คืออะไรวะ เดี๋ยวเราไปคุยกับ เอ็น พี ซี กันก่อนเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่คุยนะ เราน่าจะยังไม่รู้เรื่องนะครับผมว่ามันเอามันเอาไว้ทำอะไรได้เนาะ จะไอไอใบเมเปิลนะครับผม คุยกับเจ้ากระรอกนะ เขาชี้มานะ ฉันมีสินค้าเพียบเลยล่ะ ทั้งรถยนต์ เสื้อโอ๊ค เฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าฉันไม่ได้ต้องการของพวกนั้นสักหน่อย ฉันต้องการบ้านต่างหาก ฉันต้องการใบต้นเมเปิลมาสร้างบ้านที่ครอบครัวกระรอกของพวกเราจะจำศีล ถ้าคุณนำใบต้นเมเปิลที่ล่องลอยอยู่มาให้ฉัน จะสุ่มสินค้า ให้ได้เลยเป็นไงล่ะ กดใช่ไป แค่ใช้ไม้จับแมลงในการจับเหมือนกับตอนที่จับแมลงก็พอ อ๋อ หาใบต้นเมเปิลหนึ่งอันรางวัลสิบ อ่า แสดงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวดิ ผมมีอยู่แล้วนี่ว่าเพิ่งจับมาเมื่อกี้ อิ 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 หนึ่งทับหนึ่งนี่ไงทุกคน เออ มาส่ง quest กันเลยนะผม ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม แค่จับแบบนี้ก็พอ อ่า ฉันจะให้ใบต้นเมเปิล เอ่อ สิบใบเป็นของขวัญเอง ถ้าอยากสุ่มเมื่อไหร่ก็มาทักทายฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ อ่า ได้รับใบต้นเมเปิลมาสิบอันนะครับผม แล้วไงต่อ แล้วก็ลองกดคุยดูนะ อยากลองสุ่มใบต้นเมเปิลดูหน่อยไหม กดใช่ไป อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยผมจะเป็นการเก็บใบไม้นะ เพื่อมาสุ่มนะผม ไม่ได้เหมือนกิจกรรมก่อนๆนะ ที่แบบว่าเก็บเหรียญไปแล้วก็แลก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 นะ อันนี้เป็นการสุ่มลุ้นดวงล้วนๆเลยนะ ลุ้นดวงล้วนๆเลยผมแค่ต้องเน้นขยันเก็บใบเมเปิลนะผม แล้วก็มาสุ่ม เออ มาสุ่มกับไอเนี่ยนะผม สิบใบนะ ต่อหนึ่งครั้ง ลองมากดสุ่มกันดู อ่า ใช่ไหม อ่า จริงด้วยสุ่มใบต้นเมเปิลได้อะไรเอ่ย ตัวต่อกำแพงหินสีแดง ทุเรศมาก อ่า พอสุ่มไปของผมก็จะเหลือศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องเออสะสมทุกวันแหละเนาะ คิดว่านะครับผม มันว่าจะมีข้อมูลอัตราอยู่ตรงนี้ด้วยนะผมลองกดดูนะ อ๋อ มันบอกว่าอะไรอะไรมีเปอร์เซ็นต์กี่อัน มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในการได้นะผม อย่างรถเปิดประทุนรุ่นคลาสสิกนี่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อย่างอื่นก็บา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 เนาะ โอเค แล้วมาเปิดเปิดดูกันได้นะเผื่อแบบว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษเนาะ เพราะอัตรามันโคตรน้อยเลย ไอ้ของที่มันแพงๆอ่ะ มันแน่อยู่แล้วแหละเนาะ นี่ผมตรงข้อมูลอัตราที่เป็น question mark ตรงนั้นเลยนะครับผม กดดูได้เลย เจ้ากระรอกนะผมมีหน้าที่สุ่มของนั่นเองนะผม หรือว่าเราจะกดไปที่ไอคอนตรงนี้ก็ได้นะผมข้างๆกับรางวัลฟรีนะ สามารถกดไปได้เช่นกันมันก็จะเออนี่ก็มาที่หน้าสุ่มได้เหมือนกันนะครับผม ข้างๆนะเจ้าลูกโอ๊กนะผม เจ้าลูกโอ๊กคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำ quest อย่างแน่นอนมาดูกัน หวัดดีฉันน่ะไม่จะไม่จำศีลและแอบครอบครัวมากินลูกโอ๊กให้พุงกางเลย อ้าว เวรกรรม เวรกรรม ถ้าคุณเก็บลูกโอ๊กมาให้แล้วก็ฉันจะเปลี่ยนเป็นใบต้นเมเปิลให้เอง แต่อย่าบอกเจ้ากระรอกนะ ได้เลย เอาดิ ช่วยเก็บมาจากพาซ่าสิบอันที โอเค โอ้ ได้ห้าใบนะครับผม นี่ลูกโอ๊ก โอเค เก็บมา สอง สาม สี่ โอ้ ระหว่างทางก็จะเจอใบไม้ลอยเห็นไหม นี่ นี่ พึ่ง พึ่ง อย่ามาต่อยกูนะ พึ่ง พึ่ง อย่ามาต่อยกูนะ พึ่ง เปิด โอ้ย ได้มาสองใบเลยทุกคน โอ้ พอเก็บมาแล้วไม่ใช่ว่าได้ใบเดียวนะผม อันนี้ได้สองใบเลยนะครับผม สุดยอดว่ะ แล้วเมื่อกี้เห็นลอยลอยอีกใบหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ เจอใบไม้อีกแล้วทุกคน จับมา ฟึบ ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดน มันไม่ มันไม่ได้หลบนะ ผม ผมจับไม่โดนเองนะครับผม อ่า เก็บมา เรียบร้อย อ่า แสดงว่าถ้าเราอยากได้กล่องสุ่ม เออ ถ้าเราอยากเปิดกล่องสุ่มเยอะๆอะ เราก็ต้องมาขยันมาออนเกม ขยันมาเล่นเกมนะผม เพื่อที่ว่าจะได้เจอใบไม้ แล้วก็เอาไปสุ่มกล่องสุ่มนะ ยิ่งเราสุ่มเยอะ เราก็ยิ่งมีโอกาสได้ ได้ลดนะครับผม อ่า ได้มาอีกแล้ว เจอรัวๆละกู ไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ย เก็บใบไม้อยู่นี่แหละ <laughs> เจอผีเสื้อที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่รู้เป็นแมลงใหม่หรือเปล่า กูจะเดินเข้าไปซัดมัน ซัดมัน ซัดมัน เออ โดน โอ้ ราชาฮอลลีบู อ่า กูไม่ไปไหนสักทีเนี่ย เอาจริง อัปเดต กูไม่ไปไหนสักทีเนี่ย เฮ้ย มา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 ต่อกันนะครับผม เอา quest มาส่งนะ ขอบคุณนะ งำงำ ฉันจะให้ใบต้นเมเปิลตามสัญญา ไว้พรุ่งนี้มาอีกนะ อ๋อ แสดงว่าได้แค่ quest ละวันเหรอ อุ้ย ดูโฆษณาด้วยด้วยนะผม คูณสามไปเลย จัดมา สิบห้า ใบนะครับผม อู้ น่าจะไม่ได้แล้วจริงด้วยนะผม น่าจะได้แค่วันละ quest เท่านั้นนะผม สำหรับเจ้าลูกโอ๊กนะ ทุกคนก็ต้องเน้นมา on เกมเพื่อจับใบไม้ที่ลอยไปลอยมากันนะครับผม มาขอซูมอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ มียี่สิบสอง อ่า สุ่ม สุ่มได้สองกล่องมา โอเค กากจัด อีกอย่างหนึ่ง ลด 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 เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่ได้เป็นเงารถเลย ไปไกลๆ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับกิจกรรมฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมก็เก็บใบไม้มาแลกกล่องสุ่มเพื่อได้เออเพื่อลุ้นรับของรางวัลนั่นเองนะผมถัดมานะ จะพาไปดูเออศิลปะนะอะไรนะอะไรศิลปะวะ นี่เลย Media Art Museum นะผมในเมือง downtown นั่นเองนะครับผมนี่เมือง downtown ก็ตกแต่งเป็นธีมฤดูใบไม้ร่วงเช่นกันนะผมก็ตกแต่งหมดเลยเนาะทั้งแคมป์ทั้งพลาซ่าแล้วก็ downtown นะผมก็ทั้งเกมก็เอ่อเปลี่ยนธีมหมดแหละนะครับผมนี่นะผม Art Museum นะผมเดี๋ยวผมจะเปิดแบบนี้ให้ทุกคนดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมแผนที่โอ้แล้วก็ลืมบอกนะผมว่ามันอัปเดตแผนที่ใหม่ด้วยนะผมสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะคือดูดิเออมันเป็นมันเป็นแบบนี้เลยทุกคนคือมันอัปเดตแบบ ไม่เหมือนเดิมเลยนะผมบอกผู้เล่นนะเห็นไอ้จุดเขียวๆที่วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาไหมอ่าอันนั้นคือผู้เล่นที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่นะผมแล้วก็บอกเออสถานที่นะ Korea Travel นะผมสถานีตำรวจวันนี้แลนด์โรงภาพยนตร์นะผมเนี่ยบอกหมดเลยนะว่าอันไหนคือสำนักงานเขตธนาคารนะคือบอกอาคารที่สามารถเข้าได้นะผมบอกหมดทุกอย่างเลยนะแล้วก็บอกไอ้นี่ด้วยทั้งหมดเห็นไหมไอ้ที่เป็น question mark นะผมเป็นเหมือน quest เอ็น พี ซี นี่เห็นไหมเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะแบบว่ามี quest อะไรให้ทำแล้วได้ตังค์เท่าไหร่เห็นไหมคือแบบดีอ่ะสามารถกดดูได้เลยว่าไปทำ quest ตรงไหนได้บ้างนะผมแล้วก็รู้สึกว่าจะสามารถซื้อเออดูได้ด้วยว่าอะไรอะไรขายตรงไหนเดี๋ยวเห็นตรงที่มันเหมือนเออตะกร้าสินค้าไหมอ่านี่แหละเราก็สามารถกดไปดูได้เช่นเดียวกันนะผมนี่อย่างไอ้นี่เป็นเออร้านไอศครีมใช่ไหมก็บอกนะผมว่ามันขายอะไรบ้างนะผมดูได้จากแผนที่ตรงนี้ทุกอย่างเลยเนี่ยครับผมอัปเดตใหม่ใช่ไรกว่าเดิมจริงๆนะผมสำหรับแผนที่นั่นเองกดแนะนำทางได้ด้วยนะนี่ กดแนะนำทางปุ๊บมันก็จะชี้ลูกศรพาเราไปนั่นเองนะครับผม บอกเลยนะผมว่าอัปเดตครั้งนี้เพิ่มระบบเยอะจัดๆเลยนะครับผมพูดจนแบบโอ้โหเหนื่อยกันเลยทีเดียวเลยนะคิดว่านะผมสำหรับคลิปนี้นะมาเข้าไปที่ Art Museum กันดีกว่านะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้ดูเลย Art Museum อยู่ตรงไหนอ่านี่นี่ Art Museum นะผมนี่มันเขียนว่าพิพิธภัณฑ์ Media Art นะผมที่นะผมชี้ไปอยู่ตรงนี้นะข้างๆ Korea Travel นะผมแล้วก็ข้างๆสถานีตำรวจตรงนี้เลยนะครับผม Let's go man ผลงานศิลปะสุดพิเศษและการใช้ชีวิตเชิงวัฒนธรรมใช่ป่ะกูอ่านถูกป่ะ สวัสดีที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ Media Art ดำเนินการโดย ดัดเมลหรือเปล่าอ่านั่นแหละนะครับผมสามารถพบกับผลงานศิลปะเชิงดิจิทัล ของ เอ็น เอฟ ที เอ่อ นูเซียมเหรอ ได้ที่นี่ แล้วก็ยังมีโถงจัดแสดงภาพดั้งเดิมของ Luna Fall สวนสนุกดิจิทัลของเกาะเจจูอีกด้วย หาเวลาว่างแล้วไปสนุกได้ตามใจได้ตามใจชอบเลย ฉันจะมอบเสื้อยืดตัวนี้ให้เป็นที่ระลึกนะ เออ โอเค เป็นเสื้อยืดที่เขาให้นะผม อ่า โอเค ขอบคุณครับ ลองเสือ ลองสวม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองสวมเสื้อยืดแล้วเข้าไปพบกับงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ได้เลย โอเค ขอบคุณครับ อ่า อู้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มาเดินตามมาเร็วๆอย่างเงี้ยตกใจหมด มาเดินจี้ตูดทำไม ไม่เอา ไม่เดินจี้ตูด เออ ดอเซนดอทใช่ไหม เออ น่าจะเป็นใครอ่ะ ไกด์เหรอ ไกด์นำทางเหรอ เรามาเดินดู เออ โอ้ ภาพนี่คือภาพเลยเนี่ย เรามาเดินดูภาพในนี้กันดีกว่านะผม เดินเข้าไปใกล้ มีอะไรปะ โอ้เดี๋ยวนะเออคนนี้เป็นไกด์จริงด้วยทุกคนดูดิมันมันแบบว่าบอกนะผมบอกแนะนำแบบว่าภาพนี้เกิดจากใครเห็นไหมแล้วก็มีแบบว่าเป็นผลงานที่สร้างขึ้นมาด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอู้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูดูภาพนี้ได้ปะ ปึ๊บอ่ามันบอกเหมือนกันเว้ยดูดิเห็นปะ นี่เราสามารถมาหาความรู้มาศึกษาความรู้ได้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากมาอ่านนะผมแวะมาได้เลยนะที่เอ่อ Art Museum ในเมือง downtown นะผมนี่เห็นไหมภาพนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนี่เราก็อ่านเพื่อศึกษาความรู้ได้เลยนะครับผมเดินดูรอบๆแป๊บ ภายในนี้ น่าจะเป็นรูปภาพล้วนๆนะครับผม โอ้ห้องนี้ก็สุดจัดเลยอะไรกันครับเนี่ยสุดยอดไปเลยวะ เรามาเดินเดินดูกันได้เลยนะทุกคน Art Museum ในเมือง downtown นะผมเออรู้สึกว่า อันนี้คือแผนที่ map อ๋อแผนที่ของที่นี่นะผมก็ยังไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมากมายนะโอเครู้สึกว่ามันจะมีการรักษาความปลอดภัยให้ quest ด้วยนะผมเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมขอเดินดูให้ครบก่อนเนาะ โหรูปเขาน่าสนใจจริงว่ะโหรูปสวยจัดอะ รูปสวยจัดอะรูปเนี้ย รูปสวยจริง ดูดิแต่ละรูป ไกด์นี่ก็แนะนำไม่หยุดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองมารับ quest ตรงนี้กันดูนะไม่รู้ว่ามัน เออให้ทำอะไรนะผมลองมากดดูนะนี่ก็เป็น เอ็น พี ซี ใหม่นะที่อัปเดตมากับเออเป็น quest ใหม่ต้องบอกว่าเป็น quest ใหม่ที่อัปเดตมากับเออครั้งนี้เช่นกันนะผมเพราะเปิดตัวพร้อมกับเออพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะแม้ว่าจะไม่ต้องสงบเสงี่ยมเหมือนเมื่อก่อนก็ได้แต่มีเด็กวิ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะด้วยล่ะฉันปวดหัวกับเรื่องนี้มากเลยแต่ก็ไปไหนไม่ได้เพราะต้องคอยปกป้องงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ ช่วยไปหาเด็กคนนั้นสักครั้งแล้วบอกว่าห้ามวิ่งในนี้หน่อยได้หรือเปล่าก็ใช่ไปโอเคขอบคุณมาก ได้เลยเด็กหน้าตาอย่างนี้เด็กที่ลองวิ่งโอเคโอ้โหชื่อมึงเนี่ยนะนักวิ่งความเร็วสูงแห่งพิพิธภัณฑ์ศิลปะใครตั้งชื่อให้มึงวะสุดยอดเลยวะ The Flash ปะเนี่ยเฮ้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 ยเอ้ ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วช่วยยกโทษให้สักครั้งเถอะครับอ่า มึงมาวิ่งชนกูเองนะเถอะเสียใจด้วยเจ้าเด็กลมกด <laughs> โหดจัดนะครับผมอ่ะไอ้น้องพลาดนะวิ่งมาชนพี่พี่มันมือไวนะผมอ่ะส่งคุณยามไปเลยนะครับผมได้ตังมาด้วยนะผมอ่ะดูโฆษณากันไปละกันประมาณนี้ผมสำหรับภายในพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะสามารถแวะกันเข้ามาดูรูปหรือว่าศึกษาความรู้จากคุณไกด์คนนี้ได้เลยนะครับผมที่เขาเดินตามหลังเราต้อยๆต้อยๆอยู่นี่แหละเนาะอยากดูภาพไหนเป็นพิเศษก็เดินเข้าไปชนแบบนี้นะผมแล้วคุณไกด์ก็ทำการนี่ เอ่อบอกรายละเอียดของภาพนี้มานะครับผมถัดมาผมเป็นอัปเดตเกี่ยวกับโปรไฟล์นั่นเองผมเดี๋ยวผมจะลองกดไปที่รูปผมทางซ้ายบนดูนะทุกคนอ่าจะเห็นได้ว่ามันมี ภาพนี้โผล่เข้ามาทุกคนเห็นไหมอ่ามันเป็นเหมือนภาพที่จะไว้โชว์บ้านของเรานะผมเราสามารถกดไอ้ตรงกล้องนี้ได้เลยนะเพื่อเปลี่ยนภาพนี้นะผมลองกดดูกันนะครับผมนี่ลองเปลี่ยนกดถ่ายรูปดูอ่าผมก็จะลองขอ ถ่ายเป็นแบบประมาณนี้เลยผมแอคท่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมผมสาม สอง หนึ่งกดแชะไปหนึ่งทีแล้วก็กดนี่เลยทุกคนลงทะเบียนหลักนะครับผมกดตกลงไปอ่าแค่นี้ทุกคนภาพนี้เนี่ยผมก็จะเออเซตเป็นภาพเห็นไหมไหมเซตเป็นภาพในโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วนะผมเวลาคนอื่นกดมาดูที่โปรไฟล์ของผมก็จะเห็นภาพนี้แปะอยู่ที่โปรไฟล์ของผมแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะลองเออหาใครสักคนดูนะอ่าเป็น เอฟ ซี ของเราผมน้องแพนกวินเนี่ยผมอันนี้กดมาดูในโปรไฟล์ของเขานะผมก็จะเห็นเออรูปของเขาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะถ่ายรูปอะไรมาตั้งไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราผมเป็นเหมือนโชว์เอาง่ายๆโชว์เวลาคนอื่นมาส่องโปรไฟล์เราอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ก็คือหนึ่งในอัปเดตเกี่ยวกับโปรไฟล์ของเรานั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งนะผมเป็นรอยเท้าด้วยเห็นไหมรอยเท้าสีม่วงตรงนี้นะผมมันจะเป็นศูนย์ทับศูนย์อ่ะอันเนี้ยนะผมรู้สึกว่าเกมเขาบอกว่าเป็นจำนวนแขกสะสมใช่ไหมที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตครั้งนี้แต่ผมรู้สึกว่าเอ่อทำไมผมเป็นศูนย์ทับศูนย์ล่ะเอองงนะผมอันเนี้ยผมก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจไอ้ระบบอันนี้เนี่ยไอ้ศูนย์ทับศูนย์ที่เป็นรอยเท้าอันนี้นะไม่รู้ว่ามันนับอะไรยังไงกันแน่นะครับผมเนี่ยดูอย่างบ้านคนอื่นดิบ้านคนอื่นเขาเป็นรอยเท้าแบบรอยเท้า สี่พัน รอยเท้า หนึ่งพัน กันเลยนะซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะเอาจริงๆคือผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ระบบรอยเท้าเนี่ยมันคือยังไงกันแน่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้นะไอ้ระบบรอยเท้าสีม่วงอันนี้นะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้คือบอกเลยว่าไม่ทราบจริงๆจ้าและถัดมาผมเป็นอัปเดต ยู ไอ นะเกี่ยวกับ Home Party ผมก็อย่างที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะนี่ Home Party ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มันก็เป็นการนำเสนอแบบนี้เลยนะเป็นภาพนะผมเป็นภาพที่เอ่อที่ถ่ายตรงหน้าโปรไฟล์เนี่ยเป็นภาพนี้นะผมเป็นภาพที่เราถ่ายเอามาแปะไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะเวลาเราเปิด Home Party มันก็จะโชว์ ภาพของเราแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ที่ว่าใครตั้งภาพอะไร โชว์ภาพอะไรไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะเวลาเปิด Home Party มันก็จะเอามาโชว์แบบนี้เลยนะครับผมเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอใหม่นะสำหรับ Home Party ในอัปเดตครั้งนี้นะครับผมสวยกว่าเดิมเยอะนะผมว่าดีเลยแหละแล้วก็ถัดมาผมทางซ้ายล่างนะจะเป็นบ้านยอดนิยมนะผมสามารถกดมาดูได้เลยมันก็จะบอกว่าบ้านไหนนะยอดนิยมแล้วก็ popular สุดๆนะผมมันก็จะบอกเรียงเรียงกันไปแบบนี้เลยนะครับผมแหม partner ต่างประเทศเยอะจัดจ้านะ ก็แวะๆมาดูกันได้นะสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวเออบ้านยอดนิยมนะครับผม แล้วก็ถัดมาผมเป็นไอเทมใหม่ผมไอเทมที่จะโปรโมท home party ให้กับเรานะผมลองมาเปิด home party กันดูนะอ่ะผมลองจัด home party ขึ้นมานะผมนี่เห็นไหมเวลาเราจะกดจัดนะผมมันก็จะเด้งภาพนี้ขึ้นมาเห็นไหมเป็นภาพที่ผมถ่ายเมื่อกี้เลยอ่ะคนอื่นก็จะเห็นภาพนี้นะผมแล้วก็เห็น home party ของผมอยู่ในเอออยู่ในแบบนี้นะครับผมก็ลองมาเชิญไปเลย เนี่ยเปิดเรียบร้อยแล้วผมจะเห็นได้ว่านะผมทางซ้ายบนเห็นไหมมันมีปุ่มคำว่าโปรโมทขึ้นมาเฮ้ยลองมากดดูกันแล้วกันเน่เลยทุกคนใบเชิญผมส่งคำเชิญนะส่งให้เพื่อนๆนะผมมามามา home party ดูสิใช้ห้าเพชรนะผมลองซื้อมาดูกันนะเออเดี๋ยวสิก่อนซื้อนะผมผมรู้สึกว่า นี่เกมมันแจกนะเกมมันแจกด้วยนะผมอ่ารับมานะผมเป็นรางวัลปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วก็ต้องใช้เพชรซื้อนะผมห้าเพชรนะเรามากดใช้งานดูนะผมใช้งานไป นี่ส่งคำเชิญถึงผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วอ่าลองดูดิจะมีใครมาไหมส่งคำเชิญไปแล้วนะผม เงียบฉี่เลยทุกคน เฮ้ยแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเวลาเราเห็นเออแถบด้านบนอะเวลามีคนเปิด home party มันจะแบบว่ามีแถบด้านบนเด้งลงมาใช่ไหมเป็นเหมือนบัตรเออเป็นเหมือนคำเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนะผมคือเวลาเรากดส่งคำเชิญไปนะผมคนอื่นก็จะเห็นคำเชิญของเราโผล่มาจากทางด้านบนเช่นกันนะครับผมเขาเวลาถ้าเกิดว่าเขาอยากมาเขาก็จะกดมานั่นเองนะผมโอ้แล้วก็ส่งใหม่ได้อีกครั้งใน มีเวลาจับด้วยเนี่ยเท่าไหร่วะน่าจะสิบนาทีหรือเปล่าเออนะประมาณนี้ผมสำหรับไอเทมใหม่นะผมเป็นไอเทมเออเหมือนจดหมายคำเชิญนะครับผมนี่ home party ผมก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะผมนี่โชว์รูปที่ผมถ่ายเมื่อกี้เป็นไงเจ๋งจัดจ้านนะและสุดท้ายนะผมเป็นอัปเดตเกี่ยวกับแมลงนะผมที่อย่างที่บอกไว้ตั้งต้นคลิปเนี่ยผมมันเพิ่มทั้งหมดประมาณสามสิบแปดชนิดใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะผมอ่ะก็สำหรับใครที่เป็นสายจับแมลงนะผมก็ลองเอ่อวิ่งหาจับแมลงกันได้เลยนะมันก็บอกอยู่นะลองกดไปที่สมุดภาพดูนะผมแล้วไปที่แมลงดูนะเนี่ยไอ้แมลงตัวไหนๆที่ไอ้แมลงตัวไหนที่ทุกคนยังไม่ได้นะผมก็ลองกดดูได้นะอย่างผมลองกดสักตัวดูนะผมนี่มันก็จะบอกว่าพื้นที่ปรากฏนะริมน้ำนะผมบริเวณเออเวลาเกิดคือกลางวันนะครับผมก็ใครที่ขยันนะผมก็ไปล่าแมลงได้เลยนะผมแต่ว่าผมคงไม่ได้มาล่าให้ดูนะผมไม่งั้นมันอาจจะใช้เวลานานโคตรๆเลยนะครับผมเฮ้ย แวะจับไอ้เอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เห็นที่พื้นเห็นที่พื้นอะไรโดดๆข้ามหัวผมไปอ่าผมว่าไอ้ตัวนี้ก็มาใหม่ใช่ปะไอ้ตัวนี้มันก็มาใหม่เห็นไหมตั๊กแตนมันรู้สึกเหมือนเป็นสีแบบ สีนี่เลย สีฤดูใบไม้ร่วงเลย สีฤดูใบไม้ร่วงเลย อ่า นี่ตั๊กแตนปีกแบน อ่า ผมจับให้ดูนะทุกคน จับให้ดูหนึ่งตัวนะสำหรับแมลงใหม่นะ เออ <laughs> แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะผม ตามนั้นนะครับผมขอไปจับใบไม้เอามาแลก แลกกล่องสุ่มดีกว่านะครับผม เออ แล้วก็เล็กๆน้อยๆนะเหมือนว่าจะมี costume หนึ่งชิ้นนะที่เป็น เอ่อ ของใหม่นะผมนี่เห็นไหม เป็นหมวกกระรอกนะผมของใหม่เช่นกันนะ อย่างเดียวเพียวๆเลยนะครับผม ห้าพันสองร้อย ห้าสิบ ดาวนะครับผม แล้วก็ร้านค้าเนาะเล็กๆน้อยๆนะสำหรับใครที่อยากมา เออมาซื้อมาโดนก็มาลองกันได้นะพวกเออเนี่ยไม้จับแมลงเมฆนางฟ้าแล้วก็เออแพ็คต่างๆนานาเลยเนาะก็มาดูๆกันได้นะครับผมสำหรับแผนที่ในเมืองพลาซ่าก็เปลี่ยนเช่นกันนะผมนี่จะเปิดให้ดูเห็นไหมอ่าเปลี่ยนเหมือนกันเลยนะผมมีไอคอนบอกนะว่าอะไรคือตรงไหนเห็นไหมแล้วก็ร้านคงร้านค้านะผมแล้วก็ Quest เอ็น พี ซี อ่าแล้วก็ Player นะจุดสีเขียวคือผู้เล่นอย่างเราๆนั่นเองนะครับผมอู้ดูดิยันหลุมสีฟ้าเลยเฮ้ย เฮ้ยดูตรงนี้ก็ได้ด้วยเนี่ยโอ้สุดยอดเลยว่ะ โอเคผมสำหรับอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ผมหลักๆเด่นๆก็น่าจะเป็นกิจกรรมฤดูใบไม้ร่วงนะผมแล้วก็เปลี่ยนธีมเป็นฤดูใบไม้ร่วงทั้งเกาะไกอาเลยนะผมแล้วก็เหมือนว่าจะมีนี่เอ่อเปิดพิพิธภัณฑ์ศิลปะในเมืองดาวทาวน์นะครับผมแล้วก็อัปเดต Home Party ครั้งใหญ่นะผมไม่ว่าจะเป็นภาพ Home Party เกี่ยวกับโปรไฟล์ของเราเนาะแล้วก็มีอะไรอีกล่ะแมลง สามสิบแปด ชนิดอ่าที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ผมถ้าเกิดว่าตกหล่นอะไรหรือว่าผิดพลาดตรงไหนนะผมทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ได้เลยนะผมแล้วก็อย่าลืมนะไอ้รอยเท้าสีม่วงที่ Home Party ของผมอะไอ้ที่ที่เป็นบ้านของผมนะผมเนี่ยไอ้รอยเท้าสีม่วงอันนี้เนี่ยที่มันเป็นเลขศูนย์นะเออถ้าเกิดทุกคนรู้นะว่ามันคืออะไรนะผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมเกมบอกว่าเป็นจำนวนแขกสะสมแต่ของผมมันเป็นเลขศูนย์อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมเออก็ชอบคลิปอัปเดตที่ประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมและมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยนะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ จะไปหาจับใบไม้ต่อละจะมาสุ่มกล่องสุ่ม See you ผีเสื้อ ลายที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ผีเสื้อลายที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ฮึบ ผีเสื้อสีทองแดงขนาดใหญ่